อยากได้รถสวยที่ราคาไม่ถึง สามแสน บาท สวัสดีค่ะ พบกันเป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ กับรายการรถสวยราคาถูกค่ะ แล้ววันนี้ออนก็มานำเสนอเจ้า eco car คันนี้เลยค่ะ ที่ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์การออกแบบมาให้ดูทันสมัย แถมเรายังได้รถเก๋งที่ราคาประหยัดมากเลยทีเดียว นั่นก็คือเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี ตัว Sportech ปี สองพันสิบแปด คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพรถสวยราคาถูกของออนวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะมาดูในส่วนของรูปโฉมด้านหน้ากันเลยนะคะ ต้องบอกว่าเจ้า Almera หนึ่งจุดสอง Sportech คันนี้นะคะ รุ่นนี้ถูกออกแบบดีไซน์มาให้ดูมีความทันสมัยแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ และจุดเด่นของเออตัว Sportech เลยก็คืออารมณ์แนวเหมือนชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านล่างมีมาให้แล้วเห็นไหมคะในด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยค่ะเป็นแถบโครเมียมมาให้นะคะทำชั้นสลับกับสีดำด้านนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ของนิสสันด้านล่างมีตัดตัวกระจังรังผึ้งมาให้ค่ะ แล้วก็ไฟหน้าที่ได้มานะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ เป็นสีโคมรมดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ต้องบอกเลยค่ะว่ารูปโฉมแล้วก็ด้านหน้าของ Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech รุ่นนี้ที่ได้มาก็คือไม่ขี้เหร่เลย แล้วยังดูมีเสน่ห์อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูกันในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี ตัว Sportech คันนี้นะคะ อันนี้คือสภาพห้องเครื่องที่เข้ามาสดๆร้อนๆค่ะ บอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆ ไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถึงเจ้ารุ่นนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะคะ แต่เครื่องที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยให้ตอบโจทย์การใช้งานเนี่ยรับรองว่าสมรรถนะในการขับขี่ไม่น้อยหน้าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของด้านข้างต่อกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูต่อกันในส่วนของด้านข้างค่ะ ต้องบอกเลยว่าเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี ตัว Sportech คันนี้นะคะ ยางที่ได้มามีขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ เป็นล้อแม็กอัลลอยที่เป็นสีเทาขนาด สิบห้า นิ้วมีมาให้ค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถก็คือสีเทาแบบเงาๆไปเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีเทาคันนี้นี่เดิมๆบางๆ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ แล้วก็ได้มาเป็นที่จับประตูโครเมียมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันในส่วนของด้านท้ายค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูกันในส่วนของด้านท้ายค่ะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้มันมีเสน่ห์มากจริงๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นตัว Sportech อารมณ์ก็เลยเป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ ดูสิ สเกิร์ตด้านล่างมีมา สปอยเลอร์มีมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม และต้องบอกว่าถูกออกแบบดีไซน์มาให้ดูมีความเก๋ไก๋ ถึงแม้จะเป็น eco car นะคะ แต่ดูไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลัง เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ ออนไปเปิดก่อน ค่ะแล้วเราก็มาดูกันในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ นี่ต้องบอกเลยว่า eco car รุ่นนี้นะคะได้ที่เก็บสัมภาระหรือที่เก็บของด้านหลังมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวอะค่ะพูดง่ายๆว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนค่ะรวมไปถึง นี่ค่ะยางอะไหล่ของคันนี้นะคะเครื่องมือแม่แรงมีมาครบๆเลยค่ะต้องบอกว่ารถคันนี้นะคะเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาดีมากเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของภายในห้องโดยสารด้านในกันค่ะ ค่ะเรามาดูกันในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะต้องบอกว่าถึงแม้รถรุ่นนี้นะคะจะเป็น eco car เล็กๆนะคะแต่พอได้เข้ามานั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาเลยค่ะพื้นที่เนี่ยกว้างขวางอยู่พอสมควรเลยนะด้านในเนี่ยแล้วก็ออปชันที่ได้มานะเบาะเนี่ยถึงแม้จะยังเป็นเบาะผ้าเนี่ยแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าพอได้เข้ามานั่งแล้วรู้สึกว่ามันมีความสบายนะคะสบายเนื้อสบายตัวนั่งนุ่มๆนิ่มๆทางด้านหน้าด้านหลังค่ะแล้วก็ร่องรอยการถูกใช้งานต้องบอกว่าน้อยมากเลยค่ะแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะด้านคอนโซลด้านหน้านี่แบบว่ายังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ และออปชันที่ได้มาก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันเพราะว่ามีระบบควบคุมความปลอดภัย Airbag เอ บี เอส มีมาให้แล้วนะคะระบบปรับกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะเครื่องเสียงที่มีมานี่ถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นระบบบลูทูธนะคะการแนะนำทางหรืออะไรแล้วแต่นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าเขาปรับเปลี่ยนให้มันตอบโจทย์กับเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของว่ารถสวยราคาถูกของออนวันนี้ eco car เจ้าคันนี้มันคุ้มแล้วมันมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับสภาพรถสวยราคาถูกของออนในวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า eco car คันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทแต่วันนี้ที่รถบ้านพลอยขวัญขายไม่ถึง สามแสน บาทราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะโดยเฉพาะลูกค้านะคะที่เคยมีประวัติดีนะคะประวัติผ่อนบ้านผ่อนรถใช้บัตรเครดิตเกินหนึ่งปีนะคะสามารถใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะและหากลูกค้าท่านไหนที่มีความสงสัยหรือกังวลใจในเครดิตของตัวเองยกหูมาหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะหรือช่องทางด้านล่างที่ออนได้แปะไว้นะคะวันนี้ฝากไว้นะคะถ้าดูคันนี้เราชอบดูคันนี้เราใช่วันนี้ไม่พอกับราคารถถูกๆที่ได้ไปยังได้ไปพร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์สองปีเลยทีเดียวค่ะอันนี้ออนจัดให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาดูคันนี้นะคะแล้วมาพบกับออนได้ที่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนได้ทำ อี พี ต่อไปมาให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปขอบคุณค่ะ